วันนี้พาเด็กๆนะครับ มาเก็บเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ครับ ทุกเสาร์อาทิตย์ เหนื่อยไหมคะจอย
ค่ะ
คนนี้ชื่อว่าอะไรนะ คนนี้ชื่อชื่อเล่นชื่อจอยนะครับ ขยันมาก คนนี้ชื่ออะไร ชื่อทเมง
โอ๊ย
<laughs> เรามาดูนะครับวิธี เก็บเม็ดมะม่วงหิมพานต์
โน่หนูได้หนึ่งชิ้นเลย
ก่อนที่จะเอาไปเด็ดนะครับ ก็ต้องเก็บ เก็บรวบรวมไว้นะฮะ แล้วค่อยไปเทแล้วค่อยไปเด็ดนะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการเก็บครั้งต่อไปนะครับ จะได้รู้รู้ว่าลูกไหน คือเด็ดเอาเม็ดแล้ว ลูกไหนยังไม่เด็ดนะครับ ก็จะมีคนฟันใหญ่นะครับ
โอ้ ยคนใหญ่คนเล็กจะตาย
<laughs> ก็จะเก็บไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ จนเกลี้ยง นะครับ ทุกเสาร์อาทิตย์ก็จะได้มาช่วยเก็บนะครับเม็ดมะม่วง ช่วงนี้ราคาอาจจะลงหน่อยนะครับ เนื่องจากสภาวะโควิด สิบเก้า นะครับ
นี่นะเอาพี่เรามองไม่เห็น
มีทั้งภาคพื้นดินและบนต้นนะครับ ในต้นก็จะมีอะไรนะครับ มีอะไร
มดแดง
มดแดง มดแดงเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
โอ้ย
สัตว์เลี้ยงธรรมชาติ
ระวังด้วยนะครับ มดแดง มดแดงก็จะอยู่กับมะม่วงนะครับ อย่าให้เป็นมดแดงเฝ้ามะม่วงนะครับ
มาเทรวมกันแล้วให้พ่อไปเท
เมื่อกี้เคยเดินแล้ว
เอามาเทรวมกัน
แม่ หนูขอครูแม่นะ
ให้พ่อไปเทให้
นู่น
เก่งมาก
เดี๋ยวไว้นั่นแหละเต็ม เดี๋ยวพ่อไปเทให้
เดี๋ยวแล้วมาเทให้พ่อ
เก็บไปก่อนเกือบเสร็จแล้ว วันนี้วันหยุดนะครับ ก็มีโอกาสได้มา พาลูก เก็บเม็ดมะม่วงหิมพานต์
แม่ตรงนี้เสร็จหรือยังเหรอ
ครับ หลังจากเมื่อเช้าไป ขายปาล์มมาฮะ เหนื่อยไหมคะ
ฟาร์มก็ราคาลง ลงทุกอย่าง
แล้วจะถ่ายอะไรอันนั้นถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอก็เก็บ
เออก็เก็บไปวะ
เก็บไปว่ะจะถ่ายนิ่งทำไมพ่อถ่าย
มีทั้งข้างบนนะครับ แล้วก็ ภาคพื้นดิน ตอนนี้สาวๆกำลังเก็บนะครับ
โอ้
วันนี้
มดแดง
วันนี้อากาศดีครับ เนื่องจากเมื่อคืนฝนตก
หนักมากหนักขนาดนั้น
ฝนตกหนัก ก็เม็ดมะม่วงหล่นเยอะครับ
ตกลม
ค่อยๆเดินดิลูกค่อยๆเดิน
ระวังระวัง
เมื่อกี้มันก็
อ่ะเก็บเร็วๆเก็บเร็วๆ
ก็ตกหนึ่งครั้งแล้ว
จะค่ำแล้วเร็วๆ
เดี๋ยวพื้นดินก็เต็มเลยนะเนี่ย
เดี๋ยว อืม
แน่
นั่นแหละเอาใส่ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวพ่อไปเท
เอาใส่ตัวนั้นก่อนเดี๋ยวให้พ่อไปเทให้เต็ม เอาเก็บเร็ว
อะไรแม่ไปแน่
กว่าจะได้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ไปกินนะครับต้องมีกระบวนการเยอะแยะมากมายครับ
เชื่อแล้วฮะ
ต้องไปกระเทาะ
กระท้องค่ะกระท้องกระจุย
กระเทาะ
กระท้อง กระท้องหนูเคยหนูเคยกระเทาะกินอร่อยจะตาย
เออ
กระเทาะกระเทาะเอาเม็ดมันอะจากในกระสอบไปขโมยอ้วนมา
โอ้ย
บอกว่าให้เดินดีๆ
อะไรสองรอบแล้วนะนี่ไม่มีกระดูก
เก็บเก็บมาเร็วเร็วเร็วจะได้เต็มถุง
มันก็เลยเก็บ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 มากินตั้งสิบกว่ารอบ
เอออย่าโม้เร็วๆข้ามแล้ว
หนูเก็บบนต้นไม้
เก็บในต้นไม้
เริ่มถ่ายได้แล้วยัง
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
โอ้ไม่บอกเลย
ชื่อเด็กหญิงพรแพรวาหอมหวนกับอะไร เด็กหญิงอะไร
พี่ดาราจิตมาค่ะ
อะไรนะคะ
พี่ดาราจิตมาค่ะ
โอ้ เรียนอยู่ชั้นไหนคะ
อนุบาลสามค่ะ
หมอได้เลื่อนชั้นไหมคะ <laughs> เอ้าทำไมไม่ตอบอ่ะ <laughs> แล้วพรแพรวาล่ะ พรแพรวาแล้วคะ
เรามาดูขั้นตอนนะครับ หลังจากเก็บมา กองกองกันนะครับก็จะจะมานั่งเด็ด เด็ดเอาเฉพาะเมล็ดมันนะครับ
เม็ด
ส่วน
มะลิ
ส่วน
ส่วนเนื้อ
ส่วนเนื้อมันก็ทิ้งไว้นะครับ เพื่อง่ายต่อการเก็บครั้งต่อไปนะครับแล้วก็จะเอามารวมกันแบบนี้ นะครับ พอเสร็จแล้วมันก็จะแห้งนะครับกองนู้นนะครับจะไปแห้ง ตอนนี้ ก็มีสองสาวนั่งเด็ดนะครับ เหนื่อยไหมลูก สู้ๆ สู้ๆเออ เออ เพลงพิณกับบิวบิวนะครับตอนนี้
เมื่อกี้เดินไปถึงนู่น
เผื่อได้ค่าขนมนะครับ ได้ค่านมเปรี้ยว ก็จะ ติดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเสร็จนะครับ ก็มี
โอ้ บิว เมื่อวันนั้นอะเมื่อก่อนนั้นตั้งนานแล้วดูหนังผีสนุกมากเลย <laughs> สนุกมาก
ตอนนี้ก็ ค่ำแล้วนะครับก็แต่แข่งกันเป็นธรรมดานะครับค่ำแล้ว คนนี้สู้สู้ที่สุดครับอีกคนหนึ่งไปแล้วไหนวิธีเด็ดเด็ดไปไหนไหนลองเด็ดให้พ่อดูสิ
เด็ดให้พ่อดูสิ
โอ้โอ้กว่าจะเด็ดได้นะฮะ นี่ลูกเหลืองๆใหญ่ๆไปเด็ดหน่อยนะ
เอาลูกเหลืองๆถือเองเฉยๆไปเด็ด หมุนหมุนให้พ่อดู
อ่ะวิธีหมุนอ่ะหมุนยังไงหมุนเออ โอ้โหกว่าจะเด็ดได้นะครับกว่าจะได้แต่ละลูกมา ถุงมือไปไหนคะ
ถอดทิ้งแล้วค่ะ ถอดให้แม่ค่ะ
ตอนนี้เสียงหายใจแรงขึ้นนะครับ <laughs> เพราะว่าเหลืออีกกองใหญ่นะ วันนี้ได้ไปแล้วสี่กระสอบนะครับวันนี้ ภาคเช้าสองกระสอบครับภาคบ่ายคาดว่าจะได้อีก สองสามกระสอบครับ
ตอนนี้อ้วนขายกิโลเท่าไหร่ สิบกว่าบาท เหลือกิโลสิบกว่าบาทเอง ถูกเกิน แปลกเนาะ
ช่วงนี้โควิดเข้าครับ
ขนาดนี้เลย
อะไรอะไรก็
ถูกลงถูกลง
ถูก ลงนะครับ ก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองครับ
ปีที่แล้วถูกสุดก็มี
ไข่แพงก็ไม่ต้องไปกินครับพี่น้องหันมากินเม็ดมะม่วงแทนครับ